มึงเคยเอา Video ลงในนี้ยังในคอมยังแล้วเปิดฟังดู
เนี่ยไม่ได้เมน Video กูทำอะไรไม่เป็นเลยอีซับโอยังด่ากูเลยว่า
ถือกล้องนั่นน่ะ
มันสวยอยู่รูปมันอะชัดอยู่แต่มันไม่มีลูกเล่นเพราะกูทำอะไรไม่เป็น
คือถ้ามึงทำเป็นมึงก็ต้องสอนมันใช่ไหม
เออ
เออ <coughs> อันนี้รุ่นเลยนะ
Lumix GF8
สวัสดีครับวันนี้เรามาลองกล้อง Lumix จี เอฟ ใช่ไหม GF8 นะครับ
แปด
<coughs> เสียงจะเข้าหรือเปล่าวะ ของกูแม่งแบบเป็นเสียงโฟกัสกล้องอ่ะหรือหรือมึงเห็นคลิปล่าสุดกู
มันเสียงหมุนเรียนเหรอ
เออกูพยายามตัดออกอ่ะแต่นิดเดียวเองแต่มันเยอะ
ให้หมุนให้มึง
ฮะมันหมุนเอง
Video หมุนเองเหรอ
เออสมมติกูถ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมเสียงโฟกัสมันจะแบบคือคือคือ
อ๋อ
โคตรรำคาญเลยตรงนี้
แต่เขาบอกอยู่ว่า ฟูจิ เอ ทู น่ะกล้องน่ะไม่กล้องกล้องไม่ดี
เขาบอกแค่ว่าถ่าย Video ไม่สวย
เออ
แต่กูจะบอกแล้วว่า Video ห่วยมาก
ใช่
ไม่ใช่แค่ไม่สวย
มันไม่ดีเขาบอกหรอก
มึงถือกล้องหน่อยกูจะลองแบบขยับตัวเยอะๆดูว่ามันจะโฟกัสหน้ากูไหม เออโฟกัสเร็วอยู่
มันก็ตามมึงไปเหมือนเดิมอีตัวสีเหลืองๆนี่
ถ้าลองกูเดินไปเดินมาหรอ เออกล้องมึงลายอยู่ เป็นเป็นรอยนิ้วมือเฉยๆ
หืม
แต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับ อันนี้
รอยนิ้วมือตรงไหนอ่ะ
นี่ รอยน้ำรอยน้ำรอยสักอย่าง
อ๋อนี่เหรอ เลนข้างนอกใช่ไหม
ใช่
คุณว่าเลนข้างในคุณว่าตรงรูปมัน
บอละ ตรงนี้มันเช็ดได้อยู่
ไหนตรงไหนเออเลนข้างนอกมันเช็ดได้อยู่คุณว่ามึงพูดว่าเลนข้างในมัน
<coughs> เลนข้างในกูจะไปมองเห็นได้ยังไง
ตรงรูปนี่คุณว่ามันเป็นแบบมีรอยอะไรนะแหม
ไม่เลนข้างในกูมองไม่เห็น
ตกใจหมด
โฟกัสมันดีอยู่มึง ถ้าลองโฟกัสหน้ามึง อ๋อถ้า ถ้ากดหน้ามึงก็จะไม่มาหน้ากูใช่ไหม
ไม่มันก็
ทั้งสอง
ทั้งสอง
มันเลือกโฟกัสได้เลย โอเค ลองที่มืดๆดู ตรงไหนมืดวะ
อืมข้างล่างนี่ ไม่ใช่ นี่
เออได้อยู่ได้อยู่
เสียอย่างเดียวอะแบตมันน้อย
น้อยกว่าฟูจิเหรอ
น้อยมาก
คือถ้าเป็นพวกถ่ายพวกนี้มัน ส่วนใหญ่มันจะไม่เน้นถ่าย Video
นี่
คือถ้าถ่ายรูปสวยก็คือจะได้แค่รูปสวย ถ้า Video ก็จะมันเป็นของแถมมาว่าเออ ฉันถ่ายได้แต่ไม่ใช่ว่า
อันไหน
จะโอเค
อะไร
ถ้าเป็นกล้องพวกนี้น่ะคือถ้าถ่าย Video สวย เรื่องกล้องก็จะแบบเฉยๆจะมาใช้พวกแบบถ่าย Video ถ่ายเงี้ยมันไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายเล่น Facebook เงี้ยพอได้
อืม
แต่ตอนนั้นกูดูรีวิวมายังไม่ยังไม่เยอะพอ
ของใคร
ฮะ
ของรุ่นอะไร
ไอแกทู <coughs> หลายๆรุ่นแหละ กูหาแค่ของฟูจิกับเปรียบเทียบรูปอย่างเนี้ยกูไม่ได้หาแบบ ที่ถ่าย Video อ่ะคือตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ามันถ่ายรูปแล้วมันสวยแค่นั้น ไม่ได้ดูแบบเกี่ยวกับเรื่อง Video เลยว่าจะเอาแบบ
มันไม่มี Video
Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ไม่ก็ Sony Nex อะไรสักอย่างแหละก่อนก่อนที่จะเป็น เอ ห้าพันหนึ่ง คือตอนนี้แม่งแบบ จะปีนึงละ
แคนนอนน่ะมันหนัก
ไม่หนักหรอกถ้ามึงถือบ่อยๆไอ้ฟูจิกูก็หนักเหมือนกันตอนแรกตอนนี้แบบคล่องมือมาก
อื ม มันถือแล้วเนาะ
ของมึงนี่รู้สึกเบาจนแบบ จนไม่ใช่อ่ะขนาดกล้องพงปิงที่กูซื้อมา
เบามาก
มันเบามากเบาจนแบบ มันไม่ไม่โอเค
มันของปลอม
กูเลยรู้สึกว่าเออมันต้องแบบชินมือเราดีกว่า
แต่กูชอบมันถ่ายมันมันมันก็ถ่ายรูปตามความต้องการของกูอยู่
ไปดีกว่า ถ้าด้านหลังมันจะเบลอให้กูไหม พวกแสงด้านหลัง เออก็เบลออยู่นะ มันดีตรงที่มันเลือกโฟกัสได้เว้ย สัมผัสด้วยถ้าไม่สัมผัสกูว่ามันไม่น่าจะเลือกโฟกัสได้
อืม สัมผัสได้เลยมันก็ มันแบบสัมผัสกดเอามันโทรศัพท์มันมันซัมซุงก็ได้เหรอ
จริงๆเอาโซนี่แบบหมื่นหกก็มีนะ
อันไหน
กูว่ามันจะดีกว่ามากเลย
โซนี่มันบอกอันไหน
ไม่รู้รุ่นอะไรแหละ
กูไม่ได้ดูมาเนาะมึงเอาให้กูดูแต่แคนนอนไง
นั่นไง เออก็เลยแบบเอ๊ะทำไมพวกเราไม่ดูสนใจโซนี่บ้างวะคือแบบ
มึงก็เห็นกูกูถ่ายลงก็ถ่ายลงแต่เฟซบุ๊กกับไอจีแค่นั้นเลยไม่ ไปถ่ายลงที่ไหนอีก กูหลักๆก็มีแค่นี้ล่ะ
อ๋อนี่ไงเพิ่งดูเป็นว่า ตรงนี้เป็นขีดหนึ่ง
ก็เอาไปถ่ายการบ้านให้เพื่อนจะได้ชัด
<laughs> ถ่ายกันมา
ๆเออ
จ้ะ กว่ามึงจะแปลงไฟล์จะลงเฟซอีกใช่ไหม <coughs> แล้วบ๊ายบาย มาลองกล้องเฉย นี่คือเจ้าของกล้อง กูว่าเสียงต้องไม่เข้าแน่นอนเพราะกูพูดเบา ลำโพงอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้สามจุดข้างๆนะ
ไหนสามจุดนี่เหรอ
เออนั่นแหละ
เลอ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  ฮัลโหลได้ยินไหม
มันต้องมีไมค์ยังไงอ่ะมันค่อยจะฟัง
มันจะมีแจ็คเสียบไมค์ เหมือนแบบเสียบหูฟังอะมึง แต่รุ่นนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน คือถ้าจะให้ดีแบบเน้นถ่าย Video เอ้ยถ้าจะให้ดีอ่ะซื้อพวกกล้องที่แบบถ่ายรูปสวย ส่วนเรื่อง Video จะสวยไม่สวยโฟกัสไม่ได้ ไม่ได้เท่าไหร่ ก็ช่างมันถ้าเรามีแบบ เสียงที่ดีมันก็จะยังโอเคอ่ะ คือของกูคงต้องซื้อถ้าหาวิธีแก้นะอาจจะต้องใช้โทรศัพท์อัดเสียงแล้วมาตัดใส่ Video ไม่งั้นก็ซื้อแบบพวก ไวเลสติดตัว
แต่มึงชอบถ่ายรูปแต่มึงชอบถ่าย Video แล้วเรากูไม่ชอบถ่าย Video
คือกูเน้นอะตอนแรกกูเน้นถ่ายรูปแต่กูแบบหลังๆกูถ่าย Video เยอะไงกูเลย
กูถ่ายแต่รูปกูก็พอใจแล้ว
กูก็เลยว่าจะซื้อกล้องอีกตัวหรือจะทำคางก่อน หรือจะซื้อตู้ก่อนหรือจะอะไรแบบโอ้ปวดหัวมากตอนนี้ นี่คือกูบอกจะไปตั้งนานแล้วกูไม่ไปสักที ไปแล้วบ๊ายบาย กูจะเลิกตรงไหนวะ ตรงนี้เนาะ